สภาสตรีแห่งชาติก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2499 โดยท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม โดยในครั้งนั้นหม่อมงามจิตบุรฉัตรได้รับเลือกให้เป็นประธานสภาสตรีคนแรก และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับสภาสตรีแห่งชาติไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงได้ใช้ชื่อ สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นับแต่นั้นเป็นต้นมา สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 67 ปี ภายใต้คำปรารภโดยที่มวลสมาคมสตรีและองค์กรสตรีในประเทศไทยมีความเห็นพ้องกันว่าสมควรจะมีสถาบันเพื่อเป็นศูนย์กลางที่รวมความคิดเห็นและปฏิบัติงานในอันที่จะสร้างเสริมและผดุงไว้ซึ่งสวัสดิภาพและความเป็นอยู่อันดีของมนุษยชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีโดยไม่จำกัดฐานะและศาสนา เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมัยที่ 27 พุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการ 18 คน ทั้งนี้ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและคณะกรรมการอำนวยการสมัยที่ 27 พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ สมาชิกสมทบ และองค์กรสมาชิกได้ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ สร้างสรรค์กิจกรรมในทุกมิติ ภายใต้วัตถุประสงค์หลักของธรรมนูญดังนี้ 1. เชิดชูสถาบัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ส่งเสริมและธำรงวันสตรีไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมให้สืบทอดตลอดไป 2. เป็นศูนย์กลางประสานงานส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรสตรีทั่วประเทศที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรสมาชิกสตรีทั่วประเทศ สร้างความรัก ความสามัคคี และความเข้มแข็งให้แก่องค์กรสมาชิก 3. ศึกษาหาความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างองค์กรสตรีทั้งในและนานาประเทศ ในอันที่จะสร้างเสริมความมั่นคง ด้านสวัสดิภาพความเป็นอยู่ และความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกันของมนุษยชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสตรี รวมถึงการส่งเสริมศักยภาพ และบทบาทสตรีไทย เพื่อให้ก้าวทันการพัฒนาในโลกดิจิทัล 4. หาแนวทางและปฏิบัติงาน ที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ สถานภาพ และสมรรถภาพของสตรีไทย ตลอดจนแสวงหาทางที่จะขจัดหรือแก้ไขปัญหา อันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาสตรี หรือองค์กรสตรีนั้นๆ เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมแก่ประเทศชาติ สนับสนุนบทบาทสตรีและสิทธิสตรีให้ได้รับความเสมอภาค ระหว่างหญิงชายอย่างเท่าเทียมกัน และ 5. ร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ในการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ต่อสตรีและสังคม อาทิ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาของเด็ก ซึ่งจะเติบโตเป็นพลังที่เข้มแข็งของสังคม และประเทศในที่สุดทำให้เกิดโครงการ 910 ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา โดยความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการ คัดเลือกนักเรียนที่ขาดแคลนทุกภูมิภาคของประเทศจำนวน 910 ทุน ทุนละ 3,000 บาท และยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรสมาชิกทั่วประเทศ จัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนเพิ่มเติมอีกจำนวน 327 ทุน รวมทั้งสิ้น 1,237 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 3,711,000 บาท นอกจากนี้ยังมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา โครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ที่ผ่านมาอีกด้วย สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังคงก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ร่วมกันขับเคลื่อน สร้างพลังสตรีพลังบวก สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความหวัง สร้างโอกาส ให้แก่สตรีไทยทุกอายุ ทุกอาชีพ ทุกพื้นที่ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทย สู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป